สาวเบสเคลื่อนไหวแล้วค่ะหลังจากถูกโยงคู่รักฝ่ายชายอยากจะเลิก เรียกได้ว่าหลังจากที่มีข่าวออกมามากมายนะคะ กรณี Facebook ดังค่ะอย่างมาดามเขาได้ออกมาโพสต์บอกใบ้ข้อความปริศนาหลังเผยมีคู่รักฝ่ายชายเนี่ยอยากเลิกกับฝ่ายหญิงที่กลัวพ่อโดยไม่โพสต์ข้อความพระเอกสุดทนความหวานเป็นพิษฝ่ายหญิงนิสัยไม่เปลี่ยนพร้อมเลิกแต่สุดทนติดที่ตัวพ่อเขาพร้อมจะตีเอาละสิงานนี้นะคะสาวเบสเองเนี่ยรีบออกมาเปิดเผยเลยแล้วค่ะว่าเรื่องนี้ใช่เธอหรือไม่ออกมาโพสต์ภาพเป็นการชู2นิ้วซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเป็นการสื่อถึงอะไรนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เธอค่ะ